โอ้ยขายดีขายดีนะปังปังปังเฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก ไว้เราแอบแกะกล่องดีกว่าเฮ้ย สวัสดีครับคุณ คนดู วันนี้นะผมมาเปิดร้าน Art Toy ครับทุกคนผมเปิดมาได้ประมาณสัปดาห์นึงแล้วผมนะมีเรื่องจะมาเมาส์ทุกคน รู้ไหมว่าผมเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเจอลูกค้าแต่ละประเภทนะโอ้โห บอกเลยว่าเหนื่อยมากเลยทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าผมเหนื่อยยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าลูกค้าแต่ละประเภทที่ผมเจอเนี่ยจะมียังไงบ้างงั้นเราไปดูลูกค้าดีกว่าผมว่าน่าจะมาแล้วนะเวลาประมาณเนี้ย ลูกค้าดวงดี
โอ้ยวันเนี้ยนะอยากสุ่ม
อ้า ว
art toy มากเลยเนี่ยแต่ไม่รู้นะว่าร้านแถวเนี้ยจะมีหรือเปล่าอ่ะ พี่คะ
อ๋อครับผม
ร้าน art toy ไปทางไหนคะ
ร้าน Art Toy ไปทางงูนครับผม
ทางนู้นใช่ไหมคะ
กินข้าวก่อนไหมที่นี่มีข้าวผัดกะเพรานะ
มีข้าวอะเฮ้ย
ใช่ ที่นี่มันร้าน
ที่มัน
Art Toy
ร้าน art toy อะเนี่ย
มองไม่เห็นได้ไงในของมันเยอะขนาดเนี้
ขอโทษครับพี่ช่วงนี้ตาหนู
ย โอ้ย
เบลอๆนิดนึงอะค่ะพี่
ไปตัดแว่นให้แล้ว
โอ้ยดูดิทุกคน art toy เต็มร้านไปหมดเลยอะมีอะไรบ้างเนี่ยมีมอลลี
บอกเลยนะ แบบจิ๋วนะแบบจิ๋ว
่ไอ้กล่องสุ่มจิ๋วเหรอ
ใช่
เบบี้ทีวีเฮ้ยเบบี้ทรี v3 เหรอเฮ้ยที่ออกใหม่ไม่ได้ทุกคน
แน่นอน เเป็นไง
ว่าแต่ร้านนี้เนี่ยมีเบบี้ทีกล่องใหญ่ไหมอะคะ
เอ้าทำไมจะไม่มีล่ะอยู่นี่ไง
จริงเหรอคะเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
หุย
พี่ลดให้ถูกๆเลยปกติขายอะไรปกติขายอะไร
ละ 500
500พี่ขายให้500 บาทเอง
500 บาท
501 บาท
อะไรเนี่ยหุยน่าสนใจมากเลยทุกคนงั้นหนูเอากล่องหนึ่งเลยกันค่ะงั้นหนูเรียกนะ
เอากล่องไหนกล่องไหน เลือกเลยเลือกเลยตามสบาย
กล่องนี้ โหเบบี้ทรี v3 งั้นหนูขอลองแกะได้ไหม
ซื้อต้องจ่ายตังค์ก่อนสิแกอ่ะ
จ่ายตังค์กันแดะลดได้ไหม
480ไป ลดให้20 บาท แค่นี้พอหมดตัวแล้ว
ก็ได้เอาไปนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเรานะมาแกะกันดีกว่าเอาตัวไหนดีนะ นี่เราอยากได้นี่กระต่าย โอ้ย
กระต่ายจะได้ไหมเนี่ยฮะ
ถ้าหนูได้กระต่ายอะ
ก็ได้กระต่ายไงแต่มันเป็นกล่องสุ่มอะเราโหเราก็
ก็ดี โอ้
ต้องทำใจนะถึงเราอยากได้อะไรมันก็จะสุ่มอะไรที่มันไม่ได้อย่างดั่งใจเรามาให้อะ
ใช่ไหม อ่ะ
ทำใจเลย
มีสองเลยเหรอ
มีแต่เราอาจจะโชคดีอยากได้ได้ตัวที่เราอยากได้ก็ได้
หนึ่งสอง เอ้ยเฮ้ย ทำไมซองนี้มัน
นี่มาที่ร้านไหม
ดูมาทุกคน
มาที่ร้านไหมหรือว่า
เอาไว้ที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
มา เฮ้ย เมื่อกี้บอกว่าอยากได้อะไรกระต่ายใช่ไหมเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามเฮ้ย
เฮ้ย
กระต่าย
จริงด้วยโอ้ยดวงเรานี่อยากได้อะไรก็ได้เนี่ย
โอ้ยเพื่อน
โห
โหวันนี้นะเราอะดวงดีมากเลยอะ งั้นหนูว่าหนูขอสุ่มอีกกล่องดีกว่าค่ะ
ได้ได้อ่ะเหลือก็อันนี้กล่องนี้เปิดไปแล้วเปิดไปแล้วกล่องนี้แล้วกล่องนี้
กล่องนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ได้กระต่ายใช่ไหมทุกคน
อันนี้เก็บนี้ให้นะ
อันนี้นะเราอยากได้ นี่อยากได้หมู
พี่ไม่รู้ว่ามีคนแกะไปได้หรือยังนะ
โอ้ถ้าหนูแกะได้อีกรอบก็คือแบบดวงดีจัดเลยว่ะ
ไม่ได้หรอก ไหนดูดิได้อะไรเราอะ
โอ้ยมาเป็นซองอีกแล้ว สกี้เราอยากได้พี่
ฮะ เอามาโอ้ย
มาเอายังเอายังอยากได้หมูอยากได้หมูหนึ่ง สอง สาม
โอ้ย หมูจริงด้วย
เฮ้ยตายแล้วเพื่อนๆเราว่านะคืนนี้เราอะนอนหลับฝันดีแหละได้แต่ตัวที่อยากได้ดูดิ
ดีดี โอ้ จ่ายตังค์ก่อนลืมจ่ายตังค์
อันนี้ เดี๋ยวก็ลืมซะจะกลับซะแล้วเมื่อกี้
นี่เราก็ลืมทวงซะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาแค่นี้เหรออะไรอีกไหม
เอาแค่นี้แหละค่ะ
โชคดีโชคดีเจอกัน
แล้วเดี๋ยววันหลังมายกบล็อกเลย
โอ้ยยกบล็อกเลยเหรอ
เราเล่น
รอเดี๋ยวรอพี่รอ
โอเคโอเค bye
bye bye เฮ้ยนี่ยังไงทุกคนลูกค้าประเภทแรกนะสุ่มอะไรปุ๊บอยากได้อะไรก็ได้สิ่งนั้นเลยเฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะอย่างเราเนี่ยอยากได้อะไรนะไม่มีในบล็อกอีก เรานี่ท้อแท้จริงๆเผลอๆนะเราโชคร้ายมากเลยได้ซ้ำประมาณ10ตัวบล็อกหนึ่งเลยอ่ะอุ้ย ดวงสวยจังเดี๋ยวเราไปดูลูกค้าคนต่อไปดีกว่านะลูกค้าคนต่อไปจะมาหรือยังเนี่ย ลูกค้าดวงไม่ดี
โอ้ยโห เนี่ยเหรอร้านกล่องสุ่มที่เขาบอกกันนะ
มึงเปิดใหม่นะร้านเนี้ยบอกเลยคนได้ secret ไปเยอะด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ร้านกล่องสุ่มใช่ไหมคะเนี่ย
แน่นอนมีแต่กล่องสุ่มแบบนี้ก็ต้องเป็นร้านกล่องสุ่มสิครับ
โอ้ คือพอดีเพื่อนหนูบอกมาต่อมาค่ะว่าร้านนี้เนี่ยกล่องสุ่มเนี่ยเยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่ไหมเพื่อนหนูมาเปิดแล้วได้ตัวที่อยากได้อะ
อ๋อคนนั้นเหรอเอาเพื่อนเนี่ยก็ว่าหน้าคุ้นๆเสื้อก็เหมือนกันกางเกงก็เหมือนกันโอ้โห
เอาเหมือนกันไหม
เหมือนอยู่
เออเนาะ
เหมือน
นี่ขอเข้าไปดูหน่อยไหมเขามีอะไรบ้างเนี่ย
ถ้าอยากดูอะไรก็ดูเลยร้านนี้
มีอะไรอะเบบี้ทรี
มีพิธีเอาไหมเพื่อนนั้นเพื่อนเราเปิดนี้ไปนี่
จริงเหรอ
ตัวที่อยากได้หมดเลยนะ
โอ้ใช่ไหมทำไมเพื่อนเราดวงดีบนเนี้ยนะเราก็ต้องดวงดีเหมือนเพื่อนเราบ้างแหละมางั้นเอาเฮ้ยเพื่อน ลาบูบู
ตาดีนี่เหลือกล่องสุดท้ายไอ้เหลือสองกล่องสุดท้ายนะแต่ว่าคนละเวอร์ชันกัน
V1 กับ V2 เหรอ
ใช่ใช่
เอา งั้นหนูขอ V1 ก่อนแล้วกันค่ะนี่ใช่ไหมใช่ค่ะเท่าไหร่คะ
อันนี้ปกติเขาขายเท่าไหร่
พันเท่าไหร่ไม่รู้แต่พันกว่าบาท
พี่ให้1,000เลยแล้วกัน
1,000เหรอ ลดได้ไหม
999
ก็ได้ค่ะก็ได้
โอเค
เรานะอยากได้เป็นสีนี้ สีขาวต้องได้แน่นอนไม่ก็อยากได้นี่ secret
เฮ้ย
ถ้าได้ secret นี่กินละล้านเลยนะ
ถ้าพี่จำได้นี่คือบล็อกนี้ที่ ไม่แบบทุกคนเปิดได้ตัวธรรมดาหมดแล้วอะอาจจะมี secret ก็ได้นะเนี้ย
อยากได้สีเขียวทุกคน
พร้อม
3 2 1 นี่เพื่อนเราว่านะตัวนี้เนี่ยต้องเป็นสีเขียวแน่นอนเรานะก็เป็นคนดวงดีด้วยสิมาเอายัง
เอาเลย
1 2 3เฮ้ย
สีฟ้าเอาให้ทำน้ำลาย
ลาบูบูสีฟ้าทุกคน
เออ
โอ๊ยแต่
โอ้ยไม่เป็นไรแต่ยังมีกล่องนะแต่ว่ามัน ไม่มีสีขาวอ่ะ
อย่างน้อยก็มีอีกกล่องนะทุกคนงั้นขอดูหน่อยได้ไหมคะเฮ้ยแบบอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ไง
ฮะนี่พันเท่าเดิมพันเท่าเดิมไอ้ 99แล้ว 99
อันเนี้ย ดวงดีแน่นอนนี่เอาอยากได้สีอยากได้นี้อยากได้สีมิ้น
สีมิ้นท์เหรอ
แกะตรงไหนแกะได้ตูดได้ไหม
ได้ แกะได้ตูดอาจจะแบบเป็นดวงอะไรแบบเขาเรียกว่าไงนะสเคาะสเคาะดอก
มาสีมิ้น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 1
สเคาะดอกเอ้ย
2 3
โอ้ยชมพู โอ้โหไอ้หนูนี่ดวงไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะทำไมเราดวงไม่ดีอะทุกคน
เพื่อนเรานี่อยากได้อะไรก็คือได้อย่างไรนะนี่เราไม่ตรงสักอันเลยนะ
เพื่อนๆวันเนี้ย ดวงเราเนี่ย <laughs> ไม่ดีเลยอะงั้นหนูเอาแค่นี้แหละค่ะ
ทำใจ ลูกค้าสายมู
เฮ้ยมาถึงร้านกล่องสุ่มแล้ววันนี้นะเรามากับเพื่อนรักนำโชคเลยนี่ หัวกะโหลกไงทุกคนเนี่ยนะเป็นแบบ เป็นตัว
สวัสดีครับลูกค้าเอ้าชุดเดิมเสื้อเดิมมัดแกะมัดเปียเหมือนเดิมคนเดิมปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่วันนี้เนี่ยฉันพาเพื่อนมาด้วยค่ะ
อ๋อ เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่เป็นหัวกะโหลกนั่นเองค่ะเนี่ยตัวนี้เนี่ยนำโชคมากเลยนะคะนี่
คุณเอาเพื่อนคุณมาทำไมอ่ะ
มาคู่กับกระดิ่ง
เฮ้ยคุณเอาเพื่อนคุณมาทำไมอ่ะ
เอามานำโชคเลยค่ะก็วันนี้ฉันนะอยากแกะกล่องสุ่มแล้วดวงดีๆอ่ะ
โอ้โหสายมูเนี่ย
ฮะแน่นอนค่ะ
อุ้ย
ขอนั้นหลบหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าจะเลือกกล่องสุ่มอะค่ะ
โอ้ย เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ยเอาอะไรดีทุกคนดูสิมี เบบี้ทรี v3 มีลาบูบูมี Power Hub Girl มีอะไรเนี่ย Nancy Dream โอ้ยมีแต่ของที่เหลือทั้งนั้นเลยทุกคน งั้นเราว่านะเราเอา Baby Three ดีกว่าทุกคนงั้นหัวกะโหลกช่วยเราด้วยนะดูก่อนว่ามีตัวไหนบ้างขอดูหน่อยนะคะ
อ๋อใช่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 
มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้งั้นเอานี่อยากได้แกะตัวนี้เลยอยากได้แกะงั้นหัวกะโหลกช่วยหน่อยนะดูให้หน่อยว่าแกะเนี่ยอยู่กล่องไหนเดี๋ยวเรานะจะเอากระดิ่งนี้เนี่ยสั่นไปเรื่อยแล้วถ้าตัวไหนเป็นแกะมันจะอยู่ที่กล่องนั้น
อุ้ยจริงปะเนี่ย
มาดูกัน
ขี้โม้
1 2 3อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อยู่แล้วข้ามไปเลยโอ้ เฮ้ย หยุดแล้ว
หยุดเองหรือเปล่า
อะไรมันหยุดเองอย่านะอย่ามาลบหลู่นะ
โอ้ยขอโทษขอโทษ
นี่กล่องนี้เลยเพื่อนๆหยิบมันเลยกล่องนี้จริงๆใช่ไหม ใช่เฮ้ยมองหน้าทำไมอ่ะโอเค
500 500
อะไรนะ
500 500
อันนึงขอแกะก่อนสิ
แกะอะไรก็ต้องจ่ายก่อนปกติอะ
อ่ะเรามาแกะกันเลยอยากได้แกะใช่ไหม แกะหรือแพะนะแพะแกะแกะเนี่ยแหละเนาะ มาดูกันว่าจะตรงไหมนะทุกคน
ถือให้โอ้โห
มา3 2 1ว้าย
ไม่ได้จริงด้วยอ่ะ
ว้ายบอกแล้วว่าหัวกะโหลกอะนำโชค
โอ้ย
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะหัวกะโหลกงั้นเดี๋ยวไปแล้วนะคะพอดีจะไปมูต่อ
เอาโชคดีโชคดี ลูกค้าสายเหมา
โอ้ยสวัสดีค่ะ
อุ้ย สวัสดีครับโอ้โหดูหรูหราหมาเห่าคือแมวมา
ว้ายกลัวแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปเลยค่ะพอดีเจออยู่หน้าร้านนะคะ
อ้าวไม่ใช่แมวหน้าร้าน เอาก็ว่าตัวนั้นคุณแมวหน้าร้าน
โอ้ สวัสดีค่ะ
อ๋อดีครับดีครับ
โหนี่ร้าน Art Toy ใช่ไหมคะเนี่ยดูสิ
เอา
Art Toy นะ
ใช่
มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิมีอะไรบ้างเนี่ยมีมอลลี่มีเบบี้ที
อ่าเดี๋ยว
มีชินจัง
อ่าฮะ
มีเป็ด
อ่าฮะ
มีชินจังแล้ววูมีหมีนาย
เราต้องทำอย่างนี้เลย
น่ารักไง
โอเค
โอ้ยวันนี้ทุกคนเราเนี่ยอยากซื้อกล่องสุ่มมากเลยเนี่ยไม่ได้ซื้อมานานแล้วทุกคนว่าแต่วันนี้เอาอะไรดีนะ
แล้วก็ตามสบายเลยนะครับผมไปได้กล้องไหนกล้อง
เฮ้ยทุกคนนี่ เบบี้ทรี v3 ที่ออกใหม่เนี่ยทุกคน
แน่นอนแน่นอน
โอ้เนี่ยนะเราอยากได้มากเลยแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่าทุกคนมันทำยังไงดีเนี่ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยเอาไงดีอะทุกคนงั้น อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละ500ครับ
500เหรอคะ
ยกบล็อกประมาณเท่าไหร่นะปกติก็ขายเท่าไหร่
พันประมาณไม่รู้ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
ยกบล็อกประมาณเท่าไหร่นะคิดกัน 3,000 แล้วกัน 3,000 3,000
3,000เหรอคะโอ้500งั้น
เออ
ยกบล็อกเลยก็ได้ค่ะ
อุ้ยจริงปะเนี่ยเอาหมดเลยเหรอ
เอามาเลยค่ะแต่ว่าขอไปแกะที่บ้านแล้วกันนะคะ
เอาได้อันนี้พี่เปิดไว้เฉยๆนะ
เอาไปไว้
อ๋อแล้วของอันนี้พี่เอา
อ๋อใส่ไปแล้ว
ใช่ใส่ไว้แล้ว
โอเคค่ะ
มีปีกอะไรนิดนึงนะเอามัน
แค่นี้ก็ได้ค่ะ
จับไม่ดีมันบินหนีนะระวังนะ
จริงเหรอ โอ้ย
ตัง
อ๋อตังได้ยินว่าตังขอโทษค่ะ
ตัง
ขอโทษหูฟาด
เอาธนบัตรมาครับ
ดีค่ะ
โอเคครับ ซื้อเลยไหมซื้อเลยไหมซื้อเลยนะซื้อเลย
งั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวมาวันหลังถ้าดวงดีเนี่ยเดี๋ยวมาอีกนะคะเนี่ยโอเคขอกลับบ้านกันนะคะ
โอเคโอเค อ๋อเชิญครับเชิญครับเชิญครับโอ้ยลูกค้า
ค่ะ โอ้ย โอ้ยมันติดอะไรเนี่ย
โอ้ยออกยากแทนเราซื้อเป็นบล็อกใหญ่ไปไง
โอเคค่ะ
โอ้ย โหนี่ทุกคนลูกค้าประเภทนี้นะเราชอบที่สุดเลยเพราะว่าซื้อมาเป็นบล็อกเลยทุกคนอันนี้นะแบบว่าคือดวงนี้คือลุ้นแค่ secret ก็พอนะว่าเราจะได้หรือเปล่าแต่คือได้ตัวที่อยากได้เลยทุกคนโหลูกค้านี่เราชอบจริงเลยมาซื้อเราเยอะน่าจะดีนะเนี่ยทุกคนอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับลูกค้าเนี่ยความจริงอีกเยอะแยะเลยที่เจอเนี่ย ปวดหัวยังมีเยอะเลยงั้นเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดแชร์กดแล้วก็ subscribe นะแล้วถ้าเกิดอยากให้เราเนี่ยมาเปิดร้าน Art Toy อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบ Art Toy ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเลยนะหรือว่าเพื่อนๆเคยได้ secret ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเลยนะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่กด subscribe ช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามซะนะ วันนี้พี่ไปก่อนนะครับน้องๆสวัสดีครับ จัดร้านเหมือนเดิม ตอนนี้มันไม่มีอะไรทำพี่ก็จัดร้านไปจัดตอนนี้พี่ไม่ได้จัดอะไรมากพี่ก็อย่างนี้เฉยให้มันดูเหมือนจัดนะ